สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเจาะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวของเขาคนนั้นเปิดมาได้โอ้โหหกถ้วยสิบถ้วย The World อัศวินถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The Hierophant ไพ่ดีทุกใบเลย แต่อย่าเพิ่ง อ่า หมายถึงว่าอย่าชะล่าใจ เพราะว่าไพ่แถวล่างยังไม่ได้เปิดเนาะ แต่ว่าแถวบนนั้นดีหมดเลยนะ มีโอกาสแนวโน้มของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เคยมีปัญหามีประเด็นเคยมีสุริยคราสที่เกิดในราศีกันอยู่ในเรือนคู่ของคุณเนี่ย เคยมีอะไรที่มันดูแบบวินาทีที่มันดูวืบไปแล้วอะนะครับ มันมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในลักษณะที่ว่าได้มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีไพ่ The World The World คือการเปลี่ยนแปลงการ change หรือการ transformation นะครับ ไปในทิศทางที่ดี คือการเปลี่ยนผ่านหลายๆอย่าง มันเป็นจุดจบและเป็นการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับชาวมีน แล้วก็ลัคนามีนนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการปรับการเปลี่ยนแปลงการมีโอกาสของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ใครที่เคยเงียบนิ่งห่างหาย เคยเอาใจออกห่าง เคยแบบมีประเด็นปัญหาดราม่าใดๆนะครับ โอกาสของความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นมีโอกาสที่จะไปถึงณจุดปลายทางคือ สิบ ถ้วยเลยทีเดียวนะครับ ความรักความสุขความหวังมาเต็มนะ สิบ ถ้วยเลยทีเดียว แปลว่าเขายังรักคุณอยู่ เพียงแต่บางทีเนี่ยปัญหาสิ่งต่างๆ หรือการคิดการตัดสินใจหลายๆอย่าง มันยังเป็นไปในทิศทางที่มันยังไม่พร้อมก็ได้ หรืออาจจะเต็มไปด้วยภาวะอารมณ์ ความรู้สึก อะ อะไรว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันดูไม่ตรงกันในช่วงของอดีตเนาะ ตอนนี้เขามี passion กับคุณมากๆ passion ก็หมายถึงในลักษณะของการที่มีความกระตือร้น ความรู้สึกในเรื่องของการที่อยากจะมีคุณมากขึ้น เลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะกลับหรือ return ได้ค่อนข้างสูงมากๆ พอ return เสร็จแล้วเนี่ย มันก็พอที่จะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่จะลงเอยหรือ commitment ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาได้คิดแล้วก็ไตร่ตรองทบทวนนะครับ อะไรหลายๆอย่างได้เรียนรู้กับความรู้สึกและประสบการณ์นะครับ Hierophant ได้ตัดสินใจได้คิดอะไรแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบ ไปต่อกับความรู้สึกได้มันก็เลยทำให้เขากับเราสามารถที่จะมีอนาคตดีๆความรักดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในแถวล่างนะครับเพราะอาจจะมีบ่งบอกถึงสาเหตุที่ยังมีประเด็นหรือปัญหาหรือเปล่าอันนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูไขปริศนากันว่าเขายังมีอะไรติดค้างในใจของความรู้สึกที่มีต่อ ตัวคุณหรือเปล่าสำหรับชาวมีนนะครับขอไพ่คนนั้นด้วยนะครับเขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับชาว มีนกันบ้าง สี่ดาบ หกเหรียญ The High Priestess มาแล้ว อัศวินถือถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายคือ เจ็ดถ้วยอิทธิพลใต้สำรับคือแปดดาบเห็นไหมมันก็ยังมีปัญหาแหละที่ซ่อนอยู่บ้างแต่ว่าใจเย็นๆเพราะว่ายังไงแถวบนมันก็ดีหมดแล้วนะแถวล่างมันก็แค่แบบให้เราต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมา The High Priestess เนี่ย พร้อมกับไพ่ใบนี้เนาะ แปดดาบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังดูคลุมเครืออยู่บ้างกับความรู้สึกนะครับคำว่าคลุมเครือในที่นี้ถามว่า third party ไหมบางคนก็อาจจะเป็น third party แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เป็น third party แต่มันเป็นลักษณะของการตัดสินใจร่วมกันที่อาจจะยังไม่เห็นไปในทางเดียวกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่ยังมองไม่เห็นอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งแบบฟุ้งซ่านไปเยอะกว่าความรู้สึกเพราะอะไรครับมีเจ็ดถ้วยบางครั้งเนี่ยความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยที่เขานิ่งเนี่ยสี่ดาบเนี่ยคือเขากำลังคิดอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะไปทางไหนดีเพราะอะไรเพราะเจ็ดถ้วยเนี่ยมันคือความรู้สึกในเรื่องของความหลากหลายความรู้สึกที่จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับว่าเขาจะตัดสินใจจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรยังไงเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันก็ยังคงต้องคิดอยู่บ้างต้องตัดสินใจอยู่บ้างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคุณเนี่ยดาวคู่เนี่ยอยู่ในเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงคันลองชีวิตที่ดีความรักที่ดีนะครับแต่มันกุมดาวเกตสุริยาตนะครับเกตเนี่ยหมายถึงลักษณะของความรู้สึกแปรปรวนกวนใจกับความรู้สึกที่มันยังแบบหาทางออกไม่เจออ่ะมันก็เลย ทำให้เขายังแบบสับสนอยู่ก็เป็นไปได้ตอนนี้เขากำลังคิดและไตร่ตรองเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่อะไรแบบนี้ในบางสิ่งที่อาจจะยังแบบไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่าตอนนี้ปัญหามันลุมเร้าเขาอยู่มันเลยทำให้เขายังนิ่งยังไม่ค่อยแบบ action กับคุณนะครับแต่เขาก็ยังพอที่จะหาเวลาหรืออยากจะมีเวลาร่วมกับตัวคุณอยู่จากไพ่หกเหรียญนะครับนะความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูคลุมเครือก็จริงแต่ในท้ายที่สุดมันจะเคลียร์ได้จบได้และสามารถที่จะทำให้เขากลับมา สานสัมพันธ์กับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อกับในเรื่องของความรักที่ดีงามมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นให้เขาค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแบบตัดสินใจเราอย่าเพิ่งไปแบบใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจจนเกินไปนะบอกที่บอกว่าเขากำลังเซนซิทีฟอยู่อยู่กับปัญหาอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังคิดไม่ตกบอกไม่ถูกนะครับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันประโยชน์ของการดูดวงว่าเขาคิดอย่างไรเนี่ย ให้เราเอาไปปรับต่อนะครับไม่ใช่ว่าให้มาซ้ำเติมเนาะดังนั้นก็ให้เขาแบบเออคิดไปก่อนตัดสินใจไปก่อนนะครับถามว่าเขาตัดสินใจระหว่างเขาคนนั้นกับเราหรือเปล่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับเท่าที่ดูเพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าเขารักคุณอยู่แล้วแต่ที่เขายังคิดอยู่เนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะเหมือนถ้าเกิดยังเคลียร์ใจกับคนนั้นไม่จบอะแล้วเขากระโดดเข้าหาคุณอ่ะมันก็เป็นการทำร้ายคุณเหมือนกันถูกไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับถ้ามองโลกในแง่ดีมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ถ้ามองในแง่ที่มันร้ายกว่านี้หน่อยก็หมายความว่าคุณคือตัวเลือกนะครับแบบนั้นเป็นต้นมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะเป็นสถานการณ์อย่างไรนะครับมันไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยทุกคนจะต้องตรงหมดนะครับเพราะว่าการดูดวงเนี่ยมันเป็นการดูดวงแบบส่วน ส่วนรวมนะครับมันเป็นภาพรวมมันไม่ใช่แบบว่าดวงคนใดคนหนึ่งเราไม่รู้ว่าไทม์ไลน์ของคุณมาแบบไหนนะครับมันถึงจะตอบได้แบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่ดูดวงส่วนตัวดังนั้นไพ่ให้น้ำหนักในลักษณะที่ว่าจริงอยู่ว่าเขายังคิดหรือยังต้องตัดสินใจเนี่ยแต่จริงๆเขามี passion กับคุณเขายังมีความรู้สึกยังอยากจบปัญหาเพื่ออยากไปต่อกับความรู้สึกที่ยังอยากมีคุณเขาอยากกลับมาหาคุณนะครับเนาะแต่บางคนก็บอกว่ากลับมาทำไมในเมื่อตอนอยากไปก็ไปตอนอยากกลับก็มาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมเข้าใจดีเลยนะเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยนะมันก็อาจจะแบบ คือตอนนั้นอ่ะมันมีอะไรที่สับสนแล้วมันมีในเรื่องของความคิดที่ทำให้เขาอะตัดสินใจไม่ถูกไงมันก็เลยทำให้เขาแบบว่ากล้าๆกลัวๆกักๆอยู่แบบนี้ก็ได้เนาะแต่พอเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเขามั่นใจกับตัวคุณเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาแบบโอเคกับคุณอะมันก็เริ่มทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรือคุณอาจจะแบบมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจกว่าหรือเปล่านะมันก็เลยอยากทำให้เขาอ่ะอยากจะเข้าหาคุณมากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าชาวมีนน่ะก็ใช่ย่อยนะครับเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแบบมีโลกส่วนตัวแบบมีอะไรมากมายมีในใจก็ไม่ยอมพูดนะเออประมาณนั้นนะมันก็ทำให้ชาวอ่า คู่ครองของคุณนะค่อนข้างน้อยใจ sensitive ง่ายนะครับบอกเลยว่าคู่ของชาวมีนน่ะเป็นคนที่น้อยใจ sensitive ง่ายนะครับอยู่กับความเป็นจริงนะอะไรที่คือเขาเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือนะครับเขาจะชอบอะไรที่มันเป็นความจริงนะคือแบบถึงแม้มันจะไม่ดีแต่ถ้ามันเป็นความจริงอ่ะเขาโอเคอยู่นะถึงแม้เขาอาจจะรับไม่ค่อยได้หรอกในช่วงแรกแต่เขาจะทำใจได้นะครับถ้าเกิดคุณยอมที่จะบอกความจริงก่อนแต่ถ้าคุณปกปิดอะไรเอาไว้เนี่ยและเขามารู้ทีหลังบอกเลยนะครับว่ามันเป็นวันกาลอวสานแล้วแหละนะดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะคบกับคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเอาบอกเลยคู่ของคนชาวลัคนามีนคือ ลัคนากันนะครับลัคนากันคือหญิงสาวคือแบบน้อยใจแบบเอาอกเอาใจเก่งช่วยเหลือ support เก่ง ทุกอย่างดีหมดแต่เสียอยู่อย่างเดียวคือชาวกันเป็นคนขี้น้อยใจ นะครับเป็นคนที่น้อยเก่งนะจุกจิกเยอะนิดนึงแต่เขาก็รักคุณนะเออนะครับประมาณนั้นส่วนคนมีนก็จะมีโลกส่วนตัวมีอะไรไม่ค่อยบอกถามอะไรก็บอกเปล่าเปล่าแต่จริงๆแล้วในใจนี่มีร้อยแปดพันอย่างอยู่ในหัวแต่ไม่บอกนะครับเก็บไว้ในใจแล้วระเบิดออกมาทีเดียวแบบนั้นเป็นต้นนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบชอบบอกชอบสอนคนอื่นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีชาวกันก็รู้ทันคุณเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะอาจจะดูแบบว่าอันนี้เป็นรายละเอียดยิบย่อยเนาะแต่ก็แค่พูดให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลอยู่แล้วนะครับในตัวในตนแค่เราอาจจะต้องเบรกตัวเองลงมาให้มันเป็นแบบครึ่งๆแล้วกันเนาะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆซอฟลงแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไปต่อในเรื่องของความรู้สึกดีๆและความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันได้ดีขึ้นแล้วทำให้เขากับเรากลับมามีความรักที่ดีและมีคอมมิตเมนต์แล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่าโปรดเหมารวมว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะครับใครต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นแอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ